แต่ร้อนไปหน่อย ห่วงเรื่องร้อน
ก็วันนี้ก็มาธุดงค์เนี่ยรู้สึกตื่นเต้น ห่วงอยู่เรื่องเดียวก็คือจะห่วงเรื่อง อาจจะเป็นการกินแล้วก็ความร้อนค่ะ
ปิดท้ายปิดหลังแล้วเหมือนขบวนเสด็จ
แล้วก็บางทีอาจจะ ไม่แน่บางทีมันก็อาจจะรู้สึกร้อนๆแล้วพอร้อนเสร็จ เราอาจจะไม่มีสมาธิในการนั่งแล้วเราอาจจะไม่มีสมาธิ พอเราไม่มีสมาธิอาจจะไม่มีสติพอไม่มีสติ ผมก็กลัวเรื่องผีหรืองูอะไรแบบนี้ค่ะไม่รู้ว่าในน้ำมีสติหรือเปล่า
แล้วพระอาจารย์พี่เลี้ยงของเราจะหนักใจหรือไม่กับการไปธุดงค์ในครั้งนี้
อันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับที่เราได้มาร่วมเดินทาง ไปเป็นพระพี่เลี้ยงไปดูแลน้องเณรทั้งเก้ารูปนะครับร่วมธุดงค์ ในวันนี้ นะ ก็ หวังว่าจะทำจะดูแลนะคอยดูแลประคบประหงมน้องเณรเนี่ยให้อย่างดี นะเพื่อฝึกให้พวกเขาเนี่ยเป็นคนดีของสังคมให้ได้ นะครับ สอนแบบนะของการปฏิบัติธุดงค์ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ก็ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ เราไปต่างสถานที่เนี่ยบางทีอาจจะ ตื่นเต้นแล้วก็มันแปลก นะบางที จำวัด ไม่หลับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เป็น เรียกว่าท้าทาย นะสถานที่ต่างๆนี้แต่ก็ ถือว่าสถานที่ที่เราจะไปนี่ก็เป็นที่ที่สงบนะครับเป็นที่ที่เหมาะแก่การประพฤติปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นทั้ง ครูบาอาจารย์พระภิกษุสามเณรที่ร่วมกันเดินทางไปเนี่ยก็จะได้ปฏิบัติ ตามแนวของพระพุทธเจ้านะครับเพื่อการปฏิบัติธุดงค์อย่างถูกต้องทุกประการครับ
ก็มีความรู้สึก ดีใจ แล้วก็ตื่นเต้นเล็กน้อยที่ เรื่องดีใจก็คือได้พาเขาไปสัมผัสสถานที่ใหม่ๆอยู่กับธรรมชาติเรียนรู้กับธรรมชาติเอาธรรมะจากธรรมชาติมาสอนเขาเหล่านั้น ให้เกิด ให้เกิดประโยชน์ อย่างดีแล้วก็ได้ฝึกพวกเขาช่วยเหลือตัวเองฝึก การอยู่ป่าฝึก รู้จักความอดทน รู้สึกภูมิใจ ที่พวกเขา จะได้ไปเห็นจะได้ไปสัมผัสกับกิจของสงฆ์อย่างแท้จริงก็คือการเดินธุดงค์ครับ
เรียกว่ามีความรู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสไปเป็น พี่เลี้ยงของสามเณรทั้งเก้ารูปหลังจากที่เรียกว่าได้ติดตามกันมาเป็นเวลานานพอสมควร ครั้งนี้ก็เรียกว่ามีโอกาสก็ถือว่าดีใจ สำหรับการไปธุดงค์ในครั้งนี้นะครับก็คงจะเป็น บทเรียนนะครับสำหรับ สามเณรทั้งเก้ารูปเป็นอย่างดีเพราะว่าการที่เราจะบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาบวชเข้ามาอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าแล้วนี่การไปธุดงค์หรือการทำธุดงควัตรนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าคำว่าธุดงค์ธุดงค์เขาธุดงค์แปลว่าการขัดเกลา เราเรียกว่าเณรน้อยตัวน้อยๆตัวเล็กๆเนี่ยจะได้นำไปขัดเกลาไป ไปสู่ป่าไปสู่ที่วิเวกไปสู่ที่สัปปายะอันนี้ก็คงจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาเรียกว่าเป็นการไปตามรอยพระกรรมฐาน ครั้งนี้เขาคงคงจะได้เรียกว่า สมบูรณ์ด้วย การปฏิบัติภาวนาหรือว่าการสวดมนต์การนั่งสมาธิก็ดี หลังจากที่เขาได้เรียกว่าได้อยู่ ในสถานที่ที่ สุขสบายแล้วทีนี้การที่ได้ไปอยู่ป่าไปสัมผัส บรรยากาศแบบธรรมชาตินี้เขาจะสามารถอยู่ได้หรือไม่หรือว่าจะเป็นยังไงต่อก็คงจะ รอดูแล้วก็ติดตามชมกันต่อไป สำหรับ พระพี่เลี้ยงเองก็เรียกว่าจะ ทำหน้าที่บอกแล้วก็หน้าที่สอนแล้วก็ ให้คำแนะนำอย่างดีที่สุด
ย่าพี่เอิร์ธนั่งฟัง
ทำไมพาเด็กมาสนุก ไม่เห็นน่า
เอ็นจะว่ายน้ำ
รองเท้า พี่พี่ไม่รองเท้าพี่ไม่เอารองเท้า
ตอนนี้พระอาจารย์พี่เลี้ยงพร้อมเหล่าสามเณรทั้งเก้ารูปก็เดินทางมาถึงสถานที่ธุดงค์พุทธมณฑล ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองปีพุทธชยันตี สองพันห้าร้อย ปีด้วยครับ
ขั้นตอนต่อไป จะเป็นการสาธิตสอนให้น้องเณรดูว่าการที่เราจะผูกกลดนั้นจะต้องทำ ทำเองและต้องทำยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องทำกลดเองนะครับทำไม่ได้นี่มีพี่เณรเป็นพี่เลี้ยงมีหลวงตาเป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยมิกกี้นั่งครับ นั่งครับมิกกี้นั่งครับ อ้าวเดี๋ยวก็จะรู้ครับตอนที่เราปรากฏเพราะฉะนั้นตอนนี้ช่วงต่อไปจะให้น้องเณร ดูตั้งใจดูนะครับตั้งใจดูนะครับว่าเวลาที่พระอาจารย์ท่านปรากฏท่านทำอย่างไรนะครับอ้าว น้องเณรทุกคนมองมาที่หลวงตาอุดมกับหลวงตาออสนะครับเดี๋ยวหลวงตาอุดมกับหลวงตาออสจะ สาธิตให้เราดูนะครับ ดูนะครับอ้าวทุกคนตั้งใจดูนะครับหันมาทางนี้นะครับลูก
การธุดงค์ครั้งแรกในชีวิตของเหล่าสามเณรน้อยนี้จะเป็นอย่างไร การละซึ่งกิเลสและอยู่โดยใช้ความสงบเป็นที่ตั้ง มีชีวิตแบบสมถะสันโดษ พร้อมที่จะฝึกจิตเจริญภาวนา โดยใช้สติและสมาธิ อันพึงมีปัญญาเป็นสำคัญนั้น สามเณรทั้งเก้ารูปจะผ่านบททดสอบเหล่านี้ไปได้หรือไม่ ต้องติดตามพรุ่งนี้ครับ พบกับการสรุปกิจวัตรและกิจกรรมของสามเณรปลูกปัญญาธรรมในแต่ละวัน และรับชมการถ่ายทอดสด พร้อมร่วมศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และเข้าถึงพระพุทธศาสนาไปกับสามเณรทั้งเก้ารูปได้ ทาง True Vision หกสิบ และ เอช ดี หนึ่งสองศูนย์ หรือรับชมออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม สแลช ทรูลิตเติ้ลมัง และรับชมผ่านแอปพลิเคชัน ถ่ายทอดสดในโทรศัพท์มือถือได้ฟรีที่ App Store โดยพิมพ์ ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และกลับมาติดตามชีวิตสามเณรกับการธุดงค์ครั้งแรกในชีวิตได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ พลาดไม่ได้ สวัสดีครับ
จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ จิตไม่เย็นก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทินใจ